อย่างนี้ตรงนะของใครลูก
ของลูกก็บ่ใส่ลาพ่อ
อันนี้ของอิงนางอะไรนะ
ปัทมาจะ
ปัทมาวาไรตี้กับบักใช่หราพอมันวะ
จ้า
ใช้รับกันมันวัน
จ้า
แสดงว่าหักกันด้วย
ข้าน้อย
ขั้นมือได้ใช้คนละการแสดงว่า
เป็นคนถุง
แสดงว่าพิกันเนาะ ขอให้อึงนาง ปัทมาวาไรตี้กับบักใช่หราพอ ให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมาพรุ่งนี้เนาะ
จ้า
มืออื่นได้คือพรุ่งนี้นะลูก พรุ่งนี้ก็คือมืออื่นนะลูกนะ
จ้า
ถึงมาหาบ่หลังมืออื่น
มาพอ
ต้องมามันมามันได้ตื้อนะพอมาให้ตื้อนะ
จ้า
ข้างมาพอคือให้ตื้อลูก ให้ล่วงหน้าไปให้ชิดเกิดบาทไป
จ้าพ่อ
ให้ชิดเกิดบาทแล้วลูกเด้อ ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหวานอายุวันนะสุขะพละมือแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
จ้า
เขาใคร FC ผ่านทางช่องแตงโมพารวย109 บาทกับมือเนาะหลายกูหลายคนหลายชื่อเสียงเนื้อน้ำว่าอ่านดอกคือข้านว่าหลายอย่างหลายนะ
ได้ปู
มันอีหยัง มันหลายตัวเลย มันไม่ได้หลายเลยเหรอดิ เขาให้ออกท้องตัวเท่านี้ บนกับร่างนะ
จ้าปู
มืออื่นน่ะแค่ว่าอยู่
ครับ
คือจังได้เลือกร่างเขาออกท้องตัว
เด็กล่าง
แต่ว่าเลือกบนน่ะจังได้อยู่ถ่ายมันกับมือเช้าตัวแน่นอน
ปู ปู
จ้าปู
ปู
ว่า
สองตัวล่างนี่อย่างนี้เหรอปู
ท้องตัวร่าง
ครับ
ไม่เลือกตัวยืม มันเป็นเลือก
ถามปู ถามปู
ร่างมันเป็นหยังว่าร่างมันเป็นตัวนี้นะว่า ท้องตัว
มันเป็นตัวยังไงปู
มันเป็นข้างๆหลัง เขาเขียนร่างนะเขามันไม่ท้องตัวนะเออ
ครับปู
ข้างบนน่ะเขาเขียนเท้าตัวบน
ครับปู
มันเป็นตัวข้างๆหลัง ว่าเราคงใช้มันว่าเป็นคนแน่นอนมันเป็นเรื่องนะเรื่อง
ครับปู
พอขอละ เจาะบ่ได้เลยพอจังมัน หาจะได้ออกบ่ได้ป้องขาดตลอดเลยพอ ว่ามันขังเลยเหรอเด้อ
ได้บ่ถึงบ่ปู
แม่ ขายบ่ถือ มันหลอกล่อง่ายๆ หลอกบ่ได้ดอกคือ
เหยียบให้อยู่เหยียบให้
ปูใจดีปูใจดีแล้วล่ะปู
ดีก็หักบ้าคือนั่นล่ะ แต่ข้างกับว่ามือเขืออะไร
โกรธก็ได้ปู
ผ่านขออีนางแตงโมผ่านมาทางช่องเนาะ ขอให้ลูกให้รักมือโขกมือหลักมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยผู้หนาทุกตาทุกผู้ทุกคนร่ำร่ำรักกันด้วยด้วยเด้อลูกเด้อ
จ้าสาธุ
อ่ะหมดยัง
โม่ค่ะ
อันนี้อีนางแตงโมขอจากท้องทางบุญนะพ่อขอลูกขั้น ขึ้นหนาขึ้นหลังเลย พ่อจะใจรู้ ว่าอยากเป็นนี่ก็คือเขา บอกไง โอ้ปากขั้นละถือๆเนาะอีนั่นแต่
จ้าปู่
ก็ปากขั้นละ19 บาท
ค่ะปู่
รถน่ะมันขั้นละเป็นแสนคุณ
จ้าปู่
มันถือๆเด้อขั้นละ580,000
580,000
580,000คุณก็จะถือได้ คือมึงเงิน19 บาทมันบ่ได้หรือเขาบ่ใหายหรือเขาให้580,000ขั้นมึงเงิน580,000ไปเอามืออื่นก็ได้
ค่ะปู่
แม่นบ่ลืม
ครับปู
น่ายังมีคนเขาขาพอ ขั้นมึงเงิน580,000ไปเอามืออื่น580,000หมูจักว่า580,000
508ปู
เออโอ้แม่นดูว่ะ
โอ้
เออแม่กับมึงเอาเออขั้นจะใจกระเป๋า ขั้นมือเงินเปล่าเลย580,000มืออื่น เขาอนุมัติทันที
ครับปู
ลูกว่าอยากได้เงินเกือบ
ขั้นมือคลิปเก่าน่ะเขาบ่ให้ยังว่าเขาบ่ให้กันยังว่า
19เขาว่าให้
บ่เขาบ่ให้ดาว คลิปเก่าบ่ได้อยู่ แต่ว่าขั้นมือ580,000ไปเอาแล้วมือผู้ใดเอาได้หมดขั้นมือ580,000เข้าใจโอเคโอเค อันนี้ของใคร
ของนางสมภาร
นางสมภารเอาขอร่วมบุญสะสมสร้างบุญกับอีพ่อ2,000 บาทอีพ่อขอถามหน่อยลูกจะมีโชคมีลาภไหมถ้าลูกไม่มีโชคมีลาภลูกจะเช่าเล่น จะเช่าแล้วลูกเด้อเช่าก็ได้เขาก็เช่าขายนะลูก เรียนต่อไปลูกพ่อสนับสนุนลูกเด้อสนับสนุนลูกร้านเรียนการพนันถือว่าไม่การพนันนะลูกเด้อ ชื่อเลขคือเรียนเลขเขาว่าการพนันนะเขาไม่เขียนว่าการพนันแม่นปะ
ครับ
เขาเขียนว่าเลขแม่เรื่อง
ครับปู
ร่างเขาปวดแม่ เขาว่าการพนันแล้วลูกเด้อพอฉะนั้นจะดูลูกเขาขายเขาก็ซื้อเนาะ ซื้อตามแห้งเขา ก็ลูกอยากรู้นะว่าลูกจะมีโชคกันยังมามือ หาเชื่อกับว่ามือมันกับมือเป็นบางช่วง มันกับมือขึงมือโล่ง ก็คือต่อไป ขั้นถือเช่าอีหรือน่ะเอาอันนั้นไปก็เลิกอีนั่นเขาพานถือเช่าอีหรือเปล่า เอาขั้นถือเช่าอีหรือก็จะเริ่มเก่าเก๊ก็เหมือนอื่น พักแน่ ผู้ชายได้กันเนาะ
ก็ถือว่ามีเงินใจเขาปู
เก้าเก๊เป็นยังถือว่ามึง มือเลย ก็คือให้มันถือ คือมันถือมันก็บ่ได้
แต่พี่
แต่มาถือถือเก่ามันถือบ่
ถือจะปู
ได้บ่ล่ะเนาะ
ได้หน่อยจะปู
ได้หน่อยก็ถือหน่อยเนาะ ผู้ว่าถือได้บ่ล่ะถือเก่า
บ่ได้
ก็ได้ราก็ยังว่าถือหน่อยมันบ่ได้ ถ้าถือให้ว่าจังไหน เด็กก็หายเพราะเนี่ยมันก็จมหนาจมหลัง
ขอไม่จะปู
ขอไม่ก็เสียค่ายไม่อะเนาะ
จ้า
ก็คือมาเอาค่ายเก่ามันก็กินขี้เก่าเนาะ มันบ่ขิวหรือน้ำหมดหรอก
จ้า
เราจะค่ายเก่าอยู่มันก็ขี้เก่าอยู่ ทำค่าย พ่อก็บอกจะถูกเก่านั่นแล้วเราจะถือได้นะ ค่ายก็ถือ อันนี้นางเพลงสีเกณฑ์ทางปลูกแข็งมาครู200ฉันถือว่าปลูกแค่นั้นเพื่อแต่งงานจังเลย แต่งงานกับพ่อว่ามาคู่จะผูกข้อต่อแขนมันวะ
ปูสิ
โอ้แต่งงานอีหยังเราจะถึงว่าผูกแขนมาคู่
เป็น
ร่วมบุญกับองค์ปู่ตาห้าแล้วจังคือก็ได้ท่านบอก
ให้แม่ครู่อยู่ดีไม่แห้งปู
บ่
จ้า
ข้าอยากให้แม่คู่ตัวหรือไม่แห้งน่ะ เอาเป็นใช้แขนจังเกิดนะก็คือว่าหรือไม่แห้งก็ฝ่ายผูกแขนเพราะว่า แม่งมาเรื่อง
ครับปู
นั่นน่ะไม่แห้งทันทีเลยยืมคัน
ว่าสามตัวตรงปู
ขั้นฝ่ายผูกแขนนี่มันจังไหนรู้นี่นะเรื่อง พ่อผูกแขนก็ได้นะ แต่ว่าขั้นเปิดใช้แขนเนี่ยลูกยังไม่แห้งทันทีเลยเรื่อง
ครับปู
ว่าลูกกับลูกเลย มันชอบเปิดใช้อย่างนี้นะเรื่องนะ
ครับ
นางเพลงขีเกินทางขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมัดอายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญ เอาเขาใครอีกไหม อันนี้ นางแข็งแกร่งถวายองค์ปู่200ปู่ชื่อพระขาว100เมื่อครู200เมื่อครูคือหลายก็ปู่ชื่อพระขาว
เขียนผิด
โอ้ยเมื่อครู200วันผู้ใดคือวัน โอ้ยน่ะก็หาค่าชื่อไป
ยังมาเลยค่ะปู
โอ้ยเอาเอาติดเรียกไปเนาะ เอาไป เขาให้ก็ตามท่าท่าหรอวะเนาะ นางแข็งจัน เขาหันมือเถิกมือรักมือเถิกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญลูกได้คือเก้านั่นแหละท่านหน่อยท่านไรก็ได้คือเก้าแล้วขั้นคือสูงมันออก อีหยังเอ้ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาคือว่าแค่อื่น
ปูจ้า
โอ้ยเหมือนกันเนาะ
โอ้โหเสียปู
ใช่ล่ะ มาคนเขา ถมลูกเอ็งเนี่ย ชื่อเนื้อเหมือนพอมาค่ะ เขามาแค่เอกก็เรียกก่อน
จ้าปู
250
250
ตอนหมดอื่นทั้งหมดเลย
แม่จ้ะปู
นอนแค่กับบอกคัดเดี๋ยวทั้งหลัง เดี๋ยวคัดเดี๋ยว
จ้ะปูอีกขาหนึ่ง
ได้ได้เรื่อง
ครับปู
เอาแต่บ้านหัว จังถือได้ไหมเรื่องมันจะถือใจมันรอบสองมือรอบสามแข็งขังหลายจะไปชับตัวคน
ครับปู
เอาแค่คือเรื่องกอยก็บอกคืออื่นเนาะ เขาเป็นทุนหน่อยพ่อเขาเป็นทุนพรุ่งนี้หน่อยได้ไหม เอาอย่างนี้เอารอบดึกเลย รอบดึกคือรอบไหน2 ทุ่มครึ่ง โอเควะ
จ้าปู
จะไปเที่ยวฝั่งลาววันนี้จะไปเที่ยวฝั่งลาวพ่อนัดเช้าเช้ามาแล้ว พ่อเห็นผู้สาวได้หลายมาอยู่
ครับปู
เขาจะไปคือแบบมือแรงก็ได้กลับไป หามว่าอยู่กับยืม
ครับ
แค่ผ่าถลงหรือเปล่า
ปูขี่รถ
ถลงไหมผมก็เอื้อม
ครับปู
ก็เลยบอกเรื่องรถเราเป็นผ่าถลง
ปูจะขี่ขั้นไหนไปจ้ะปู
คือสิรอ
แต่ว่าท่านบอกไหม
ใส่ผ้าสโลงไหม
ผ่าถลงนี่แหละชื่อผ่าถลงนี่แหละ
ท่านไป
ก็คือว่าข้างไหนเพราะว่าท่านไปก็ว่าแค่ถลง แสดงว่าถึงตัวเอาจะเหลือได้เนาะแต่ถือว่าคอดนุ่งของ มาอุกมาอ่านน้ำลูกหลาน คือแค่ผัดพ่อที่ข้างไหน มาทะลุว่าท่านชายไว้เรื่อง
ครับปู
ได้เหลือพระเราโรงพยาบาลเลย
ใส่ผ้าตะลงเขาคือสิรอเนาะปู่
มันเหมือนก็หันเรื่องบุญรอด
จ้า
เรื่องบุญรอดเอามาให้ก่อนผอมใหม่
จ้า
เอาไปพอ
เอาผ้าไหมมาให้ก่อนปู
ก่อน
อืม
มันถึงได้ไปเนาะมันก็ลืมพันตัว
อืม
แกประท้วงนะ
เอามาให้ก่อนหมู่ปู่ว่าสิวาจั่งซี้ปู่เว้าบ่ถูกความ
มันประท้วงก่อน โอ้คนตั้งใจว่าได้ มันหลายผมก็เริ่ม
เออ
จังหน่อยเนาะ
เออ
เอาก็คือนั่งบุญรอดเอาพาฉลงมาให้พอกว่าหมูนะ
จ้า
จักบ่
จ้า
ตั้งแต่กกตั้งแต่เขาตั้งแต่ดึกดำบัด
จ้า
ตั้งแต่ยุดดอนปูตาปูนะ
จ้าแต่บ่ทันมีผู้เอามาให้พุ่นล่ะแต่อยู่ดอนปู่ตา
หูจักคว่ำกันนะว่าอีนั่งบุญรอด
สาธุ
บุญตลอดมาตลอด
ดีใจให้ปู่ย่อง
ได้เอาผ้าไหม
อืม
เอาผ้าไหมมาให้ก่อนหมูเด้อเมื่อมันไผขู่จักได้ว่าพอใช้ผ้าไหมนะ
อืม
อีนั่งบุญรอดผัดเอาผ้าไหมให้พอเนาะ
จ้า
บาดนี้ก็ได้ใช้ผ้าฉลกงามเนาะ บาดฉันจะอ่อนจะของว่าขันยืม
อืม
ครับ
ว่าหันประหยัดนุ่งมันคือขาด
อืม อืม
วันนี้ลูกหลานรังออกมายืม บ่อึดบ่อยากว่า
อืม
บ่มือหันหมองหอยยืม
ครับปู
คือพอน่ะรอหลายน่ะ
ครับ
อันนี้เก่าแล้วพอเอาถึงมือเด้
ครับ
พอใช้ของมาเรื่อยยืม
ครับ อยากรับเศษซุมปู่ถิ่มเด้
บ่ได้ดอก ใช้ขอดไปหมดแล้ว ว่ามันถึงให้ผู้อื่นถึงใช้ร่างถึงใช้ขอดผ่าไว้นะ
จักแล้วยานปู่ถิ่มก็อยากรับเศษ
โอ้ยบ่เห็นบ่ถึงกันค่ะ
เออ
ก็ขอดไว้คือเก่า
อืม
น้ำเก่ามากก็มาปัดฝุ่นใส่มา
อืม
แต่เสียดายลูกหลานเอามาให้เนาะถึงมาให้คนปื้อ
อืม
เนาะ
ของเสียเอกทั้งหัวบอลปู
ไปหาคือไปทั่วคือพ่อน่ะคือไปเช็ดตื่นบ่ได้เด้อแค่คือหนังเด้อผ่ามา
อืม อืม
เนาะ ผ้าฉลุงเนาะ เอาอย่างนี้ บัตรเอกมือแรง
ครับปู่
พ่อจะใช้ผ้าฉลุงไป เอาผ้าแพร่มัดเอว
อืม
ไปหมายไปพา
ป้าดเป็นตะเทเป็นตะลอ
ยผู้สาวไหมเอื้อม
ครับปู
สาวฟังเรื่องกัน คือไปหาผู้สาวว่าไปก็คือเป่าแค่ไปน้ำเอื้อม
ครับปู
เอาแค่ไปพอมาแรก พ่อมือแคนไปด้วยเนาะ พ่อมือแคนไปน้ำแต่ว่าพ่อถือชื่อว่าข้างไหนหูจักว่าเอื้อม
ขั้นไหนครับปู
ขั้นพ่อว่าพอจะอยากหัวขวานพ่อเนาะ
ขั้นไหนเนาะก็สิหัวควรเนาะ
พ่อถือชื่อจักรยานไหม
จักรยาน
มันจะเท่ไหม
จักรยานสองล้อ
เออ
คือจักรยานอะค่ะเอาแข้งไปนะไหมเอิ่ม
ครับปู
คือบ่คือเธอสภาพเอิ่ม
อ่า
พาเพื่อมาเกิดเอิ่ม
ครับ
พาทะลงคือจักรยานไหม เท่มือ
จังไปสายใช้ขี้ดินทรายติปู
เท่คักดูดิ ว่าหันคือรถโน่นไปเขาบ่เหลียวเห็นไหม
คือว่าขี่ตะกะเตียนขั้นแดงครับปู
บ้าคือจักรยาน จักรยานอ่ะ มันเท่ไหมเอิ่ม
ครับปู
ร่มมันก็เย็นดี
ปูใส่เสือบ่ล่ะปู
โอ้
เอ้ามันคือภาพแม่ปู
มันก็ต้องใช้เสือละไปหาเด็กแข่งกันเอาไปแก้เสือแล้วว่า
เอ้า
ใช้ดิ
ถ้าโซ่กามเลยปู
บ่มีกล้ามให้โชว์ ให้ผู้สาวเขาทำมา
โอ้
คือสภาพปูจิตขี่จักรยาน
คือสภาพปูขี่จักรยานได้เลยนี่
หายห่วงไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา เรื่องบรรยากาศเลยนะว่าก็ได้ทำท่าไม่คือก็เราข้ามเก่าแล้วหัวหมา เนาะ คือจักรยานนั่นแหละมองมันสบายใจเนาะ
ครับปู
คือจักรยานลอยลอยน้ำมันกับบ่เปลือกมาคือ
ครับ
ประหยัดค่อยลูกค่อยหลาน
หลอนสิว่าเป็น00บ่ปู
จากว่า รอยรอยรอยสองรอเรียนรับคนกัน
สองหลอดแล้วกัน
รอทั้งหน้าเป็นหยังรอทั้งหลังเรียนน้ำคนทั้งหน้า เนาะ รอหน้าปัดออกก่อนนี่
ก่อนปูนั่งอยู่กลาง
รอหน้าออกก่อนรอหลังปัดอยู่น้ำหลัง อยู่ถ่าย
090
อีหยังว่าเราเรื่องเก่าจังเทื่อ
ปูเป็นเก้า
ว่าเกี่ยวกับพ่อนี่นะ
เออ
เกี่ยวกับรอรถนี่ ก็ยังว่าขี่จักรยาน
020
จักรยานมือจักรอ
ที่สองปู
มันเป็นวงกลมบ่
จ้าเป็นวงกลมปู
ไอ้ข้างในถึงว่าฉออีหยังก็
20
ข้างนั้น โอ้ปกติเบิกไก่นั่น ท่านบอกเป็นที่เขาเขาว่าเอา คือบอกเป็นปัญหาคือจะปวดหัวอยู่เนาะ หมดยัง หมดไป
หมดแล้วปู
มันละปู
เอาหมดไปกระจัด
ปูก็เลยให้ลูกเลย
ถ้ายังหายเรา ก็ยังว่าคือจักรยาน ก็ยังว่าคือไปฟังเล่าคือจักรยานไป
ขี่จักรยานไปเล่าว
เข้าใจโอเค เพราะว่าคัก เอาอยู่แล้วว่าคัก แยกคืองานบอกผักมัน
เลข200ออกดีดีเลขเฮาสองเลข00จักรยานเป็น7จักร7 70
โอ้ย จักรเย็นบัดนี้จักรเย็นเนาะปูจักเนาะจักรยานเนาะ
ลอยกับหนึ่ง
เออ เออ
ตีไป
คือชวนระบาด
ได้หน่อยดัง ได้หน่อยดังดงตีแล้วปู
คือจะชวนนะเด้อว่ะ ท้องโบกกับชวน
เออ
ลูกร้านตีไปได้
<laughs>
ขนาดจักรยานง่ายๆจักรยานไม่เคยท้องรอ
เออ
ตีไปผมค้าว่า
เออ
ถ้านั้นว่าปูตาบอกเลยหลายตัวว่าพักกันตีเองไม่เรื่อง ขั้นบอก19กูว่าประมาณ16เลย
เออ
รู้จังแค่ ขั้นบอกจักรยานจักรยานเมื่อจักรโร จักเป็นคือ
เออ
รอเป็นศูนย์
เออ
สองรอก็ต้องเป็นศูนย์ศูนย์
เออ
ผู้ว่าก็กะสอง ศูนย์ ศูนย์
อืม
โอ้ย ยังก็คอยผู้เป็นเก่า
เออเออ
ผู้เฒ่าก็เป็นเก่า
เออ
รอทั้งหน้ากับมือศูนย์
เออ
ผู้เฒ่าก็ไว้กลางเนาะ เออรอรังกับเป็นศูนย์เนาะ
เออ
ตื่นเป็นศูนย์เก่าศูนย์โอ้ย
เออ เออ
เรื่องหลายนะ
ถือว่า
เอาอย่างนี้แล้ว ไม่มีใครเดาถูก
เออ
ถ้ามันเดาหนักเนาะคือกับอาจารย์ก็คือเอา
สู่ปูบ่ได้แล้วปู
ไม่เรื่องเดียว
ครับ
คือได้แล้วบอกให้มันเดี๋ยว
เอามาแล้วซะปู
เออจะไปตั้งประเทศ
ครับ
บอกให้มันเดี๋ยวจะไปจักรยานท้องรอเอาออก ตีบ่
ตีรถปู
พ่อตีแล้วพ่อบอกโตเลย
เอาเป็นตัวเลยปู
ลูกหลานพ่อจะปึ๊บปึ๊บ
ครับ
คือนั่งบุญรอดปวดหัว บ่รอดง่ายเลย ง่ายเลยกูบ่รอดเงี้ย นั่งบุญรอดว่า เอาจ้าคือจักรยานหนึ่งขั้นนะวะ
จ้าปู
คือคนคือวะ
ปูคีนเด็ก
พ่อเป็นผู้คือ
เออ
คือไปเลยเก้าสิบ
จ้า
เก้า
พ่อคือตื่นว่าคือ จักรยานสองล้อว่ากันคือไปฟังเรา พ่อตื่นให้ได้เก้าคลิป
เออ
คือข้างไป
90มันบ่ปู
เก้าสิบ
ตื่นแล้วค่ะถือว่า จักรยานเก้าสิบจักรยานเก้าสิบจักรยานเก้าสิบเนาะโอเคผ่านเอาแค่นี้จบข่าวเนาะ เอาให้ลูกให้รับมือฉกมือหลับมือฉกมือมัดอายุวันนะสุขาภาระหึงหึงแล้วก็รวยทุกๆคน
สาธุ
อย่าลืมซื้อหวยเก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
จ้า
เก้าเจ็ดนะโอเคผ่านผ่านผ่าน ไม่เกี่ยวกับกินมา
นี่จักรยาน200
200
เดี๋ยวตายเดียว200 200กับ700
งามเพื่อนหน้าตาดีมาทั้งสอง แต่ผู้นี้สิแสดงให้เป็น
สิ
นักละแม่เพื่อ ว่าเพื่อคัดเรื่อง
รับทางอากาศมันเข้าใหญ่บ้านเรียกให้นะไปอยู่บ้าน แล้ว